สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
เรามักจะยึดถือ สิ่งที่เรากำลังมีปฏิกิริยาด้วยว่าเป็นของเราและถ้าได้เป็นของเราเราก็มักจะบอกว่าเรา
ชมสวนงาม
สำเร็จ แต่การยึดถือแบบเป็นของเราเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเรากับเขาแตะกันปาตั้งโกนะบางทีเราคิดว่าสิ่งนี้ดีเราก็อยากให้เขารู้ว่ามันดีแล้วเราก็อยากให้เขาทำในสิ่งที่มันดีอย่างเงี้ยค่ะทำไมเราไม่มองว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยมันควรจะมีปรากฏการณ์ที่เรียนรู้ว่ากรรมเป็นกำเนิดของเขาเขาทำอะไรเขาก็ต้องได้อย่างที่เขาทำแล้วเราก็ค่อยๆตะล่อมให้เขาเห็นว่าเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นผลอย่างนี้มาจากอย่างนี้อย่างนี้ แม่อยากให้พวกเรารู้ว่าเราจะพ้นทุกข์ตรงไหนไปอย่างเร็วเลยได้ไหมเมื่อกี้พูดเรื่องทุกข์เกิดแล้วนะอยากไปทุกข์ดับเลยได้ป่ะ แบบใช้วิธีการแบบประมวลว่า10 นาทีนี้พูดเรื่องทุกข์ดับจบเลย นี่ ถ้าขาดสติเป็นอย่างนี้วงนู้นนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเรารู้เรื่องการเจริญสติทุกลมหายใจเข้าและออก ตอนตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบเช่น เมื่อกี้นี้หูได้ยินเสียงฟ้าร้องถูกไหม แล้วเราเกิดอาการขอโทษนะคะ กลัวว่าฝนจะตกเนี่ยแค่เนี้ย เพราะคิดว่าไม่น่าจะตก เรา มาวัดแล้วอยากให้มันแบบทำกิจกรรมได้ทั้งวัน แม่ถามเธอว่าขณะที่เธอได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วเธอคิดไม่อยากกับมันเนี่ยเธอทุกอย่าง แค่เนี้ย มันเร็วอย่างนี้เลยลูก ทีนี้แล้วยังไงถึงต้อง ฝึกปฏิบัติเช่นเราก็ยังได้ยินเสียงฟ้าร้อง แต่ใจของเรา รับรู้อย่างฉลาดนี่ไงผัสสะฉลาดมันมีนี่ไม่ต้องผัสสะโง่ตลอดนี่ ผัสสะอย่างมีปัญญาก็จัดการได้นี่ ก็เรามีศักยภาพในการพึ่งตัวเองนี่ อ้าว มนุษย์มันพ้นทุกข์ได้เพราะพึ่งตัวเองนะลูก เธอจะไปห้ามไม่ให้ฝนตกได้เหรอ แต่ฝนตกแล้วเราไม่ทุกข์เนี่ยได้ ใช่เปล่าอ้าวถ้าเราผัสสะอย่างฉลาด เรารู้สึกไปเพียงแวบเดียว พอทันทีที่ผัสสะดูลูกศรเพราะความที่สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีผัสสะมีความรู้สึกก็มีความรู้สึกเหมือน แค่ ดูจังหวะนี้นะเมื่อกี้เนี่ยแม่เห็นว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เอามาสอนได้ คือมันเป็นอาการของความรู้สึกและไม่อยาก คือตัณหา ฟ้าร้อง ได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วรู้สึกขณะจิตเดียวนะว่าไม่อยากมาตัณหาแล้วนะคะ อยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นเพียงปรากฏการณ์พอฟ้าร้องปุ๊บความรู้สึกไม่อยากไม่อยากอะไรคะ โอ้เธอบอกหมดเลยไม่ได้ไปตามดู เดี๋ยวไปดูเลยนะตอนลิ้นกระทบรส อึดอัดเพียงขณะเดียวดูเลยว่ามันมาจากความอยากหรือความไม่อยาก มันมี 2-3 แอคนะอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นเพราะอะไรมันเพลินอยู่ในความรู้สึกจังหวะเนี้ยเธอฟังแม่อธิบายมันก็คือการฟังโดยปริยัติแต่เธอต้องไปสังเกตตอนปฏิบัติเช่น มี ลมมากระทบกาย เธอรู้สึกเย็น กับเวลาที่เธอเดินตากแดดแดดมากระทบกายเธอรู้สึกร้อน แต่ถ้าเธออยากกับไม่อยากกับมันเมื่อไหร่ มันจะไปทุกข์ได้เลย เนี่ยมันเร็วแบบปึ๊ดเลย ทีนี้แม่ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรารู้สึกเอ๊ะ แล้วเราก็ต่อไปเป็นความคิดเป็นเรื่องเลยนะเช่น ไม่อยากให้ฝนตกเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะปฏิบัติให้มันเนี่ยแค่นี้เธอรู้ไหมว่าวงเนี่ยมันไปถึงไหนได้ อ่ะแม่ถามจริงๆเมื่อกี้นี้ใครเห็นตัวอย่างฟ้าร้อง แล้วรู้สึกตกใจที่ฟ้าร้องเพราะเราไม่อยากให้ฝนตก ยกมือขึ้นสิวงจรเนี้ยไปแล้วค่ะ และเธอคิดไหมว่าอย่างนั้นนะเขาเรียกทุกข์ นี่จอดไฟแดงปุ๊บ คนนะขับรถจะไปนะพอไฟแดงปุ๊บ ไอ้คนข้างหน้ามันไม่ไปเราเลยไปไม่ได้นะไปหลายวงแล้วค่ะ ฮ่า ก็คือถ้าเผื่อมันไฟแดงก็ขอโทษนะถ้ามีปัญญาเหลืออยู่แล้วไม่ขุ่นมัวนะก็อยู่กับลมหายใจแห่งสติในไฟแดงนั้นน่ะ ยังได้กลับมารู้ตัวทั่วพร้อมแล้วพอมัน แล่นออกไปได้นะมันอาจจะขับรถไปเนี่ยนะคะอย่างชนิดที่อาจจะไม่ได้เร็วแค่เพียงไฟแดงแต่จิตมันควรกับการงาน ลงไปที่ทำงาน present งานศักดิ์สิทธิ์กว่าที่นั่งด่าไปตลอดทุกไฟแดง อย่างนี้เขาเรียกต้องฉลาด อ่ะเดี๋ยวแม่มาที่ตรงนี้ทีนี้พูดแบบลัดมือเดียวนะไม่เอาเรื่องราวแล้วนะพอสักแต่ว่าความรู้สึก ความรู้สึกมาแล้วสักแต่ว่าความรู้สึกเป็นปรากฏการณ์ของสิ่งสามสิ่งที่ทำงานร่วมกันในขณะเดียวกันเรียกว่าผัสสะเพราะเรารู้หัวมันแล้วว่าอ๋อเพราะมันมีหูได้ยินเสียงฟ้าร้องเลยมีวิญญาณการรับรู้ในผัสสะนี้อย่างฉลาดว่ามันมีเพียงขณะจิตเดียวเท่านั้นที่มาแล้วไปสักแต่ว่าเวทนา หนึ่งลมหายใจที่ควบคุมเวทนาได้ ทุกข์ไม่มี นี่ฝึกปฏิบัติแบบเร็วเลยนะหนึ่งลมหายใจแห่งสติควบคุมความรู้สึกได้ทุกข์ไม่มีเลย แต่ถ้าหนึ่งลมหายใจเพลินกับความรู้สึกทุกข์เกิดเลยมันเร็วแบบฉับพลันเลยหนึ่งลมหายใจเพลินในความรู้สึกซึ่งมีอยู่สามความรู้สึกความรู้สึกที่หนึ่งเราเรียกว่าสุขเวทนา ความรู้สึกที่สองเราเรียกว่าทุกขเวทนา และไม่แน่ใจว่าสุขหรือทุกข์เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาความสามความรู้สึกเนี้ยมันมามันไปเพียงขณะจิตเดียว เช่น แม่อยู่ในฝ่ายที่อยากให้ฝนตก สมมุติได้ยินเสียงฟ้าแม่เกิดความรู้สึกสุขเวทนาว่าเดี๋ยวฝนได้ตก วันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แม่ก็คิดแบบแม่ถูกไหมคะบางคนต้องการอย่างหนึ่งเมื่อคิดอย่างหนึ่งแม่ต้องการอย่างหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่ง และปรากฏว่าในขณะที่แม่มีจิตที่ตวัดไปแล้วแม่ก็จับทัน แม่ใช้ลมหายใจในขณะที่ทันนั้นทำให้ความรู้สึกนี้สงบลง มันจะตกหรือไม่ตกมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติถูกไหมลูกแต่หูได้ยินเสียงในขณะที่แม่เห็นว่าความรู้สึกสักแต่ว่าสงบลงแม่เกิดปัญญา สัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาในอริยมรรคแม่ไม่มุ่งร้ายไม่คิดร้ายไม่เบียดเบียนไม่เพลินอยู่กับเสียงจะตกหรือไม่ตกเป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ใช่ด้วยความอยากของเราถูกไหมคะ สุขทุกข์มาจากความอยากของเราแต่ฝนจะตกหรือไม่ตกเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติแม่มีปัญญาในขณะนั้นแม่อยู่ด้วยความต้องการของสัมมาสังกัปปะคือไม่ เพลินอยู่ในเสียงขณะจิตเดียวแม่อยู่ด้วยจิตที่ปราศจากอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นเมื่อใดที่ความยึดมั่นถือมั่นไม่มีเพราะตัณหาความอยากของแม่สงบลงได้เพราะไม่เพลินในความรู้สึกทุกข์มีไม่ได้ถ้าสิ่งนี้มีแล้วไม่เพลินคือแม่ปิดไว้ ตัณหา ทรงพลังไม่ได้ถ้าตัณหามีไม่ได้อุปทานมีไม่ได้อุปทานมีไม่ได้ภาวะใหม่ของจิตแม่ ยังทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติมันไม่เป็นภาวะจิตใหม่ที่จะชาติการเกิดในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เพราะความอยากเพียงขณะจิตเดียว การฝึกอานาปานสติจึงต้องเจริญสติให้มากทุกลมหายใจเข้าและออกไม่ใช่เพื่อให้รู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกแต่ให้รู้ว่าขณะที่หายใจเข้าออกไม่เพลินในความรู้สึก นั่นคืองานของอานาปานสติ ทุกลมหายใจเข้าและออกขณะที่เท้ากระทบพื้นดูแลจิตอย่าให้เพลินอยู่ในความรู้สึกตอนที่เดินตอนบ่ายเนี้ย ขับรถอย่าหลงอารมณ์คลุกคลีอยู่กับสิ่งที่มันเป็นแค่เพียงความรู้สึกอย่าทะเลาะกับผู้ชายที่เรารักแค่เพียงตกเป็นเหยื่อของความรู้สึกอย่าทะเลาะกับลูกทั้งๆที่เรารักเขาแต่เราหลงอารมณ์อยู่แค่เพียงเพลินอยู่ในความรู้สึกอย่างนี้เข้าใจไหม ไปทำมาค้าขายไปให้บริการคนไปรับใช้คนอื่นอย่างชนิดที่มีตัวเองที่ไม่มุ่งร้ายไม่คิดร้ายและก็ไม่ เบียดเบียนเพราะมีความต้องการของการใช้ชีวิตที่เป็นสัมมาสังกัปปะปัญญาตัวที่สองที่เป็น action จับต้องได้อันเนื่องจากมีปัญญาตัวที่หนึ่งที่รำพึงไว้เลยว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์ ยากดีมีจนอย่างไรทุกข์กายเป็นเรื่องหนึ่งแต่ฉันจะไม่เกิดมาเพื่อความทุกข์ทาง ใจ ลูกจะเป็นอย่างที่เราให้เป็นหรือไม่ให้เป็นเรายังมีความสุขที่จะรักเพราะเราไม่เบียดเบียนไม่มุ่งร้ายไม่คิดร้ายต่อสิ่งที่เรารักหลายคนบอกว่าเราไม่เคยเบียดเบียนลูกแต่การที่เราไม่ทำให้ลูกทำในสิ่งที่ลูกทำอย่างเป็นสุขแล้วเราอยากให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากอาจจะเรียกว่าเบียดเบียนอย่างชนิดที่ เราไม่รู้ตัวนะ ชีวิตเป็นของเขานะ แล้วกรรมเป็นกำเนิดของเขากรรมเป็นที่พึ่งอาศัยของเขาเขาทำกรรมใดเขาได้กรรมนั้นเราเป็นดังกัลยาณมิตรของเขาเท่านั้น รักเขาอย่างที่เขาเป็น และถ้าเผื่อเขาเป็นอะไรที่เราเป็นห่วงคุยกับเขาว่าที่หนูเป็นอย่างนี้หนูสุขหนูทุกข์ดีอยู่หรือเปล่าลูก บอกแม่นะ แม่จะยังรักเธอเสมอแหละไม่ว่าเธอจะบอกกับแม่ว่า สิ่งที่เรากำลังคุยกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เธอ อยากจะให้เป็นแต่เราจะไม่เกลียดกันนะแล้วคุยกันใหม่นะลูก มันก็ต้องสื่อสารไม่งั้นมันจะมีสัมมาวาจาเป็นศีลในอริยมรรคตัวที่หนึ่งแล้วลูกเมื่อคืนนี้สวดแล้วจริงไหม ใช้วาจาเป็นไปเพื่อไม่ให้ความทุกข์เกิด แล้วใช้วาจาสื่อสารกันเพื่อให้ความทุกข์ดับด้วย มันถึงต้องมีมรรคทั้งกระบวนไงปัญญาตัวที่หนึ่งชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์ปัญญาตัวที่สองจึงต้องถอดถอนการเพลินอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเพลินในกามเนี่ยตรงเนี้ยด้วยใจที่ไม่หลงอารมณ์แล้วยังไงจึงไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียนแล้วยังไง ก็สื่อสารกันด้วยสัมมาวาจาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่ฆ่าไม่ลักไม่สัมสอนทางเพศแล้วเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาไม่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยตัณหา ไม่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยตัณหาเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาแล้วมีความเพียรชอบที่จะรักษาจิตดูจิตให้ติดต่อโดยไม่ให้จิตของเราหลงอารมณ์เป็นอะไรสัมมาวายามะ ทำกุศลที่ไม่เคยเกิดให้เกิดขึ้นเพราะจิตมันมีกำลัง จิตประภัสสรเป็นจิตเดิมแท้ถ้าปล่อยให้กิเลสครอบงำเมื่อไหร่ เสียดุล ทำงานทุกชนิดด้วยจิตที่ประภัสสรไปเรื่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆแล้วยังไงมันจะมีกระแสเขาเรียกกระแสของอริยมรรค มันจะเห็นว่าไอ้ความรู้สึกก็ไม่เที่ยงความรู้สึกก็ไม่เที่ยงกายก็ไม่เที่ยงเรารู้อยู่แล้วกายไม่เที่ยงจริงไหมลูกความรู้สึกเวทนาไม่เที่ยง จิตไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแล้วอยู่กับความไม่เที่ยงอย่างล่าเริงสดชื่นแบบชนิดที่ มีกำลังเท่าไหร่ลงทุนในเหตุอย่างเต็มที่ เวลาที่เรามีชีวิตที่ราบรื่นเพราะเราลงทุนอย่างเต็มที่นะบางทีนะเราอาจจะได้ในสิ่งนั้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนักแต่ความสุขมันเยอะเหลือเกินลูก แต่คนที่ได้มากแต่ไม่สุขกับสิ่งที่ได้มาเลยก็อาจจะยังจนอยู่นั่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นกายไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงธรรมไม่เที่ยงด้วยสัมมาสติในสติปัฏฐานสี่แล้วเนี่ยเราจึงเข้าสู่ อุเบกขาคือการวางในความ ข้องแวะว่าสิ่งนั้นเที่ยงอยู่ด้วยธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเลยแล้วทำงานไปตายังดูไหมดูหูยังฟังไหมฟังจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบแต่ใจเนี่ยมันทรงไว้ซึ่งพลังของจิตที่ มีกระบวนการของความหนักแน่นเพราะรู้เท่าทันตื่นจากอวิชชารู้เท่าทันการกระทบ ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นรู้แต่ตื่นจากอวิชชาคือความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงเหมือนตัวอย่างเราเข้าไปในห้องที่มืดมืดแบบเราไม่รู้อะไรเลยมันมืดซะจนเรารู้สึกสะท้านเลยอ่ะเคยไหมเข้าไปในที่ที่หนึ่งที่เราไม่รู้เลยว่าในห้องนั้นมีอะไรแต่เรารู้สึกสะท้านกลัวเคยเห็นไหม ทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลย เธอกลัวอะไร เธอกลัวสิ่งที่เธอคิด ใจเธอคิดอะไรเธอกลัวสิ่งที่เธอคิด ถ้าเธอคิดว่ามีผีเธอก็กลัวผี ผีมีไหมไม่รู้แต่กลัวเพราะอะไร เพราะคิดว่ามี ถ้าเธอกลัวงูเธอก็ไม่กล้าก้าวเท้าเลยเพราะเธอคิดว่า งูมันมี แต่ถ้าเธอไม่กลัวและเธออยู่ตรงนั้นนิ่งๆเธอปรับ สายตาเธอจะเริ่มมองเห็น แต่ถ้าเธอมีปัญญาขนาดไม่ต้องรอปรับสายตานิ่งๆเธอเปิดสวิตช์เลยไฟเข้ามาปัญญามาเลยเธอเห็นเลยในห้องที่มันเย็นและมืด แถมยังมีกลิ่นอับๆนั้นมันไม่มีสิ่งที่เธอคิดเธอก็จะรู้เลยว่าเธอไม่ต้องให้ใครปลอบโยนหรอกเพราะทันทีที่เธอเห็นว่าไม่มีเธอก็ ถ้าเธอกลัวผีเธอเห็นว่าผีไม่มีอ่ะเธอก็ โล่งใจเลย ใจมันโล่งเลยปัญญามันมาเนี่ยมันหลุดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกเรื่องของการรู้เท่าทันความคิดไง นี่นะ ถ้าเราห่วงลูกแล้วเราคิดว่าถ้าเราไม่อยู่ลูกจะอยู่ยังไงนี่แม่สอนนะ แล้วทำไมเราไม่ทำให้ลูกเรามันอยู่ได้ให้เราเห็นซะเลยมันอยู่อย่างที่มันมีตัวมันอะ ไม่ใช่มันอยู่เพราะมีเราอะ ทำไมอะทำไมเราไม่กล้าแลกกับมันเลยอะอ่ะแม่ให้เงินเธอเท่านี้ เธอต้องบริหารเงินเท่านี้เธอใช้เงินเท่านี้อย่างไรอย่างเธอไม่ทุกข์แม่ตรวจสอบว่าเธอใช้อย่างไรอย่างไม่ทุกข์แม่ไม่พูดว่าเธอไม่ควรใช้แต่เธอต้องใช้ปัญญาแล้วทำให้แม่ดูเลย อย่างนี้เลย จริง มันจะเป็นนักจัดการตั้งแต่เรายังไม่ตายอ่ะ แต่ถ้าเราบอกว่าเงินนี้หายากนะเธอต้องรู้จักใช้ ขอโทษมันก็อาจจะใช้อย่างให้เราเห็นหลอกๆเราไปลับหลังอีกเรื่องนะ แต่ถ้าเราให้ลูกบริหารจัดการสิ่งที่มันควรจะบริหารจัดการให้เราเห็นแล้วเราคุมดังชนิดที่คุมใจเราไม่ต้องไปคุมเงินแล้วเราก็ใช้วิธีการเรียนรู้กับเขาเวลาที่เขาใช้เงินแล้วถามเขาว่าที่ใช้อย่างนี้รู้สึกยังไงแล้วที่ไม่ใช้อย่างนี้เห็นคุณค่ายังไงแล้วลูกมันตอบได้ชัดแม่ว่าลูกก็รอด ลูกก็จะอยู่กับเงินอย่างเห็นคุณค่า แม่ใช้วิธีการทำงานในเวลาสั้นๆเช้านี้เนี่ยกับสิ่งนี้ก่อนในบ่ายวันนี้แม่จะพูดเรื่องอริยสัจสี่จากพระโอษฐ์โดยการอ่านจากหนังสือที่หลายๆคนช่วยกันอ่าน อย่าเพิ่งรีบกลับนะสำหรับคนที่มาปฏิบัติธรรมแม้ว่าเธอจะได้โอกาสดีเพราะว่าหนังสือเล่มที่อ่านเนี่ยพูดเรื่องอริยสัจสี่และกิจต่ออริยสัจสี่ทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็นแปลว่าอะไรกิจต่อสมุทัยสมุทัยคือปฏิจจสมุปบาททุกข์จะไม่เกิดขึ้นเพราะเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว คือเจ้าตัณหาเจ้าสร้างเรือนให้เราในการทำให้เกิดความยึดมั่นไม่ได้อีกแล้วตัณหาตรงนี้อยู่ตรงไหนตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้อยู่ตรงนี้นะ และเวลาที่เราเห็นว่ากิจต่อมรรคคืออะไรเธออาจจะแตกฉานในการที่จะพ้นทุกข์ได้โดยขบวนการของการใช้ชีวิตที่เหลืออย่างคนรู้และปล่อยได้เร็ว คือแม่พูดอย่างนี้ไว้ก่อนนะแม่ก็ไม่ได้กลัวเธอจะกลับหรอกคือเธอกลับก็ได้ไม่เกี่ยวกับแม่เพราะยังไงแม่ก็มีนัดที่จะคุยเรื่องนี้แต่แม่บอกเธอว่าบ่ายนี้เราจะทำอะไร เธออยู่หรือเธอไม่อยู่เนี่ยไม่เป็นความทุกข์ของคนอื่นนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเธอจะอยู่แม่ก็แนะนำว่าเราเดินเล่นกันตอน บ่ายโมงครึ่งเนี่ยในเวลาสั้นๆของการเดินเนี่ยประมาณสัก20นาทีแล้วเราก็จะเริ่มคุยกันเลยเราอาจจะยังไม่มีหนังสือไม่เป็นไรลูกฟังก่อนมันจะมีผู้ที่อยู่ในงานสาวิกาสิกขาลัยอย่างเช่นเนี่ยคุณใจตนะชุนช่อภกาเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไปอ่านหนังสือเล่มนี้เขาโดนตรงไหนเขาก็จะเอามาคุยกับเราแม่โดนตรงไหนแม่ก็จะคุยมันก็จะเป็นการเขาเรียกต่างคนต่างแบบ ฟังหัวใจของกันและกัน มีใครสงสัยอะไรตรงนี้ก่อนไหม แม่ให้จังหวะของอานาปานสติภาวนาสั้นๆนะ1รู้ลมหายใจ2เฝ้าดูจิตอย่าให้จิตเนี่ยถูกครอบงำอยู่ด้วยเวทนา รู้ลมหายใจเฝ้าดูจิตพิจารณาเลยว่าสิ่งที่มาครอบงำจิตคือเวทนานั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันมาแล้วมันไปรู้ทันเวทนาตัณหาไม่มีอย่างนี้ เข้าใจไหม รู้ทันเวทนามาแล้วไปตัณหามีได้ไหมไม่ได้ความอยากมีอยากเป็นและไม่อยากเป็นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าตัณหาไม่มีทุกข์มีได้ไหม ทำงานทุกชนิดอย่างเป็นอิสระจากตัณหา ไม่ใช่จะเฉื่อยนะไม่เฉื่อยแต่จบเร็วคมและชัด ลุงลังน้อย ไม่ต้องไปกินยาซึมเศร้า แก้ซึมเศร้าอะ แล้วไม่ต้องไปนั่งขอ counseling ใครบ่อย ฉันนะแล้วก็วนไปอีกนะปฏิจจสมุปบาทก็วนไปอีกแบบ จนกระทั่งเป็นหลุมเกวียนที่ลึกหลุดไม่ได้ไม่เอา รู้ทัน มันมามันไปในหัวใจของเรา ไม่มีที่ว่างสำหรับอะไร นึกถึงสังกัปปะว่าในหัวใจของเราไม่มีที่ว่างของความมุ่งร้ายความคิดร้ายจับสังกัปปะไว้ เป็นปัญญา สังกัปปะแปลว่าอะไรเนคขมมะสังกัปโป สวดมนต์แล้วอ่ะ มีเนกขัมมะสังกัปโป คือการออกจากการเพลินในกามเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่เพลินเขาพูดให้เราฟังเขาไม่ได้พูดให้เราเชื่อเขานินทาเราเขาพูดให้เราฟังเขาไม่ได้พูดให้เราเชื่อถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขานินทาเนี่ยเราจะเชื่อทำไมล่ะ ถ้าเขาบอกนี่เธอไปเอาลูกผัวเข้ามาถ้าเธอไม่ได้เอาอ่ะ เขาพูดให้เธอฟังแล้วเธอฟังแล้วยังไงเธอก็รู้ว่าไอ้คนที่นินทาเธอมันไม่รู้อะไรแล้วเธอควรจะยังไงเธอก็มีคุณธรรมที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะไม่หลงในกิเลสก็คือให้อภัยคนที่มันกำลังบอกว่ามันทุกข์อะไรก็จบ แต่ถ้าเธอเอาของเขามาจริงล่ะ เธอก็ต้องมีหิริเธอก็ต้องอายว่าเฮ้ยมีคนตรวจสอบแล้วเห็นแล้วเธอเอาจริงนี่แล้วยังไง เธอก็ควรจะขอบคุณเสียงที่กำลังส่งสะท้อนมาให้เธอหยุดนะ นี่แม่พูดทั้งบวกทั้งลบให้เธอรู้เลยนะว่าเธออย่ามามั่วนิ่มนะฟังธรรมะแล้วก็บอกว่าโอ้คุณแม่บอกฟังแล้วปล่อยเพราะฉะนั้นจริงแล้วก็ฟังแล้วปล่อยจะได้ไม่ทุกข์จะบ้าเหรอ ไปเอาของเขามาแล้วจะไม่ทุกข์ได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ไปคอร์รัปชันไปแย่งของรักเขาอยู่ในโลกของความงมงายเพราะคิดว่าถ้าเราได้มาแสดงว่าเราชนะนี่มันงมงายแล้ว การไม่ได้อาจจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ถูกต้องการรู้จักหยุดตัวเองที่จะไม่เข้าไปครอบงำในสิ่งที่ไม่ใช่ของของเรา อย่างคนที่เห็นว่าถ้าสิ่งนี้ได้มาแล้วมันทุกข์จะสวมมงกุฎได้ชัยชนะอยู่ในนรกทำไมหรือ ทำไมเหรอ ชีวิตถูกแค่นี้เองเหรอ แม่ว่าเธอต้องชัดเจนนะ เวลามันถึงความอาถรรพ์โดยธรรมมันก็ตัดความรุงรังเลยนะลูก แล้วมันอยู่อย่างร่าเริงเลยนะเพราะฉะนั้นก็ฝึกนะที่จะมีชีวิตกินข้าววันนี้ลิ้นกระทบรสรู้ให้ทันความรู้สึกนะตาเห็นอาหารหุยมันน่ากินปรุงแต่งไปเลยว่ามันต้องอร่อยตักเข้าปากแทบถุย อย่างเงี้ยจังหวะนี้เธอก็ เห็นแล้วล่ะว่าเธอจะรื้อปฏิจจสมุปบาทยังไงก็ขอให้เราไปกินข้าวพร้อมๆกันเนี่ยแหละเพราะว่าเราก็ควรจะแบบมีวินัยต่อร่างกายนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยค่ะใครที่ จะอยู่ตอนบ่ายแม่ยินดีเลยผู้ปฏิบัติธรรมควรจะอยู่ในงานของสาวิกาสิกขาลัยและถ้าใครสนใจสมัครสาวิกาสิกขาลัยไปให้ address อีเมลเขาเลยเขาจะกดบอกเลยว่าวันนี้จะพูดเรื่องนี้เรื่องนั้น ให้อีเมล address เขียนใบสมัครเลยนะลูกว่าสนใจสาวิกาสิกขาลัยนะ ไม่มีค่าเทอม แต่อาจจะถ้าหนูต้องซื้อหนังสือเนี่ยเพราะหนังสือมันเป็นของส่วนตัวนะ ถ้าใครไม่มีเงินซื้อหนังสือก็มาขอทุนแม่ก็ได้ แต่ถ้าใครซื้อแล้วหนังสือเล่มนี้มันจะต้องอ่านทุกคืนนะลูก แล้วถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราก็พึ่งตัวเองได้มันก็ช่วยให้แม่เอาเงินนี้ไปช่วยเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงดีกว่าดีไหมลูกเนาะ ก็ช่วยกันแต่ถ้าไม่มีก็มาบอกหรือแม่จะมีวิธีการอย่างนี้นะ กดเข้าไปแล้ว search อ่านโดยแบบชนิดที่ผ่านตอนนี้เรามีแผ่นที่เราจะมาขึ้นจอว่าตอนนี้หน้านี้ขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบช่วยอย่างเต็มที่เนี่ยคืองานของสาวิกาสิกขาลัย ช่วยกันพ้นทุกข์ร่วมกันถ้าใครยังไม่ได้หนังสือเล่มนี้เดี๋ยวมาเอานะคะแล้วใครยังไม่ได้หนังสือ18ปีถ้าได้แล้วก็ครอบครัวละ1เล่มเอาไปกระจายกันเราก็ใช้เป็นวิธีการคือเราก็ไม่บอกบุญแบบประมาณนี้นั่นโน่นแต่ว่าถ้าเผื่อใครคิดว่าเราเห็นว่ามันควรจะมีที่สักที่หนึ่งที่มันปลอดภัยสำหรับผู้หญิงแม่ขอย้ำเลยนะ เราต้องมีที่ที่ปลอดภัยอ่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือปลอดภัยทั้งภายนอกและภายใน เราก็ช่วยกันถ้าเผื่อว่าเราทำอะไรที่บางคนไม่ได้มีทรัพย์สินพ่อแม่ก็ไม่เคยบอกบุญใครในเรื่องเหล่านี้แบบประมาณการว่าจัดกฐินพระป่าเลยเพราะแม่คิดว่า มันจะทำให้คนหลายคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะชะงักด้วยเรื่องเหล่านี้แต่แม่ก็พูดจริงๆนะว่าถ้าเผื่อว่าใครเข้ามาเนี่ยมีแรงใช้แรง มีปัญญาใช้ปัญญาร่วมกัน ชุมชนแห่งธรรมเนี่ยมันจะทำให้เกิดรูปธรรมที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างในสังคมได้บ้างว่าศักยภาพของการพ้นทุกข์มีอย่างเท่าเทียมในทุกๆที่ การทำงานเรื่องผู้หญิงในสังคมไทยอาจจะยากสักหน่อยเพราะว่าโอกาสในการให้ผู้หญิงในความคิดของแม่เลยเนี่ยปลอดภัยถ้าผู้หญิงเนี่ยนะคะอยู่ในที่ที่หนึ่งบางทีเราก็มีภารกิจที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่ออะไรอีกสักอย่างหนึ่งนั้นโอกาสในการจะศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์เนี่ยในวิธีการที่สอนอย่างตรงประเด็นไม่งมงายไม่รอว่าเกิดอีกหลายภพหลายชาติถึงจะแบบ พ้นทุกข์เราต้องรู้เลยว่ามันไม่เกิดภพเนี้ยชาติเนี้ยทุกข์ไม่มีอย่างเงี้ยมันต้องสอนอย่างตรงอย่างเงี้ยชัดเจนและไม่งมงายมันต้องมีบ้างอะแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเรากำลังขอความร่วมมือจากทุกคนว่า อย่าทำให้ที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยเพราะเรา นี่แม่พูดกว้างเลย ความปลอดภัยและไม่ปลอดภัยเนี่ยขึ้นอยู่กับความไม่ประมาท ถ้าเราประมาทความไม่ปลอดภัยถึงเรา แม่ก็ขอว่าเราลองสร้างชุมชนที่มันมีความไม่ประมาทร่วมกันมันจะได้ปลอดภัยและไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันด้วยดีแต่ใครอยากจะแบ่งปันปัจจัยในการที่จะสร้างสาวิกาสิกขาลัยก็ไปนั่นแหละค่ะซื้อหนังสือหรือว่าใครอยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟเพราะเห็นว่ามาแล้วเราใช้น้ำใช้ไฟก็ไปหยอดตู้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย กับเรา ในช่วงที่เราจะได้มีโอกาสพูดคุยกัน มีใครที่อ่านหนังสือเล่ม อริยสัจ จากพระโอษฐ์มาแล้วยกมือขึ้น ที่อาจจะไม่ใช่สาวิกาสิกขาลัยแต่อ่านมาแล้วมีไหมลูก ไม่มี โอ้แต่พวกนี้คือทีมที่มาปฏิบัติธรรมถูกไหมลูกดีมากเลยน่ารัก ตั้งหลักไว้นะคะ ถ้าอย่างนั้นแม่จะใช้โอกาสนี้เนี่ยกราบพระพร้อมกันก่อนเลยค่ะหันมาทางพระพุทธรูปเลยลูก ให้เราตั้งใจ ที่จะ เข้าถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยวิธีการดูแลใจของเรา ขณะที่กายเคลื่อนไหว ใจก็ตั้งมั่น แม่จะแนะนำการสวดมนต์ฉบับย่อซึ่งบางทีเราอยู่ที่บ้านนะ เราอาจจะมีเวลาไม่มากนักแต่ในภาคบ่ายเนี่ยเราจะสามารถที่จะ กายเยนวาจาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอะไรดีๆเนี่ยขอให้เราทุกคนลองตั้งใจขอขมาต่อพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อัญชลี วันธนา อภิวาท
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ